ผมแล้วสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ประเภทยอดเยี่ยมสาขารางวัลเพลงพื้นบ้าน ประยุกต์ยอดเยี่ยม ได้แก่เพลงมากินข้าวเด้อแม่ขับร้องโดยเนสพรอำนาจครับผม featuring กับมอสคำหมากบินครับสังกัด สินทรัพย์เรคคอร์ดนะครับ
ซับเรคคอร์ดค่ะ
ขอเชิญบนเวทีเลยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณเนสพรอำนาจนะครับ อินดี้สาวสวยเสียงปัง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับฉายาเด็กหญิงหล่อเท่ เจ้าของซิงเกิลดังตาฮักนอเป็นลูกกตัญญูครับ แม้จะเจอโควิดแต่ก็ขยันเก็บเงินจนปลดหนี้ให้กับคุณพ่อได้สำเร็จนะครับแจ้งเกิดก็เพราะว่าลงคลิปใน TikTok
ค่ะ
แล้วคลิปสั้นๆเนี้ยใส่เสื้อโปโลกางเกงขาสั้น ซ้อมเพลงบนเวทีไม่กี่วันก็มีคนดูหลายล้านวิวนั่นเองเป็นที่มาที่ไปครับ นะฮะ สมเกียรติสมศักดิ์ศรีมากครับเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณชินภัทรจันวงศ์ค่ะและคุณยานีท็อปไลน์นะคะ
ครับรับช่อดอกไม้
และขอขอบพระคุณค่ะคุณลิปิกากำลังชัยค่ะรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ครับผม นานแล้วเนี่ย อ๋อโอเคครับผมก็กล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
ค่ะ หนูก็ขอขอบพระคุณนะคะ รางวัลที่มอบให้กับหนูในวันนี้นะคะ ก็เป็น ครั้งแรกนะคะของหนูก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่มองเห็นเล็งเห็นถึง บทเพลงนี้เป็นเพลงที่ ท่านนายห้างนะคะ สินทรัพย์เรคคอร์ด ทำให้หนูนะคะ ร้องให้กับคุณแม่นะคะที่ท่านเสียไปแล้วนะคะ ก็ ขอบพระคุณ ท่านนายห้างจรันทรนะคะ แล้วก็ ผู้อยู่เบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ